คือมึนจัดวิ่งเดินอย่างเงี้ย เรื่องมาก็แบบเหมือนในซีรีส์อะ
คือเหตุการณ์ก็คือผมอะอยากกินไอติมบอกน้องว่าเอออยากกินอะไรไหมเดี๋ยวจะจะได้แบบไปซื้อให้เลย แต่น้องบอกว่าโอเคพี่ผมไม่กินอะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อไอติมแล้วกลับมาปุ๊บแล้วน้องเห็นผมกินไงน้องแบบอยากกินด้วยน้องก็เลยแบบเออพี่เดี๋ยวผมไปซื้อไอติมก่อนมันแป๊บเดียวเองนะสักพักแบบเดินกลับมาแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าแบบน้องคือแบบน้องเดินกลับมาท่าเนี้ย แล้วก็รีบวิ่งมาดูแผลใช่ไหมแล้วคือแบบส่วนตัวผมแบบเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาบ่อยก็คือแบบเป็นนักกีฬาที่แบบมันจะมีแบบคิ้วแตกจมูกนู่นนี่นั่นคือแบบมีเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมจะดูแผลก่อนเลยแล้วคือแบบโอ้แผลน้องนี่คือแบบผมรู้เลยว่าต้องเย็บอะหาน้ำแข็งมาอะไรมาให้แบบประคบไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รอวิชามาแต่คือแบบปิงเล่าว่าปิงอะชอบสะบัดผมขึ้นอย่างนี้แล้วแล้วมันจะมีคานแบบว่าที่แบบเป็นร่มกันแดดกันฝนอะไรเงี้ยแล้วก็สะบัดขึ้นแล้วก็ไปโดนพอดีซึ่งพอไปรักษาเสร็จก็ประมาณยี่สิบเข็มครับ ของจริง แล้วพรุ่งนี้มีงานด้วย fansign ครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกสองวันก็ fan meet แล้วครับผม แต่ก็ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมปกตินับถือแบบสปิริตเลยครับ